ยายขออนุญาตเก็บภาพก่อนเนอะยายเนาะ เจ้าวันนี้เฮากับปากันมาแอวบ้านโบราณบ้านฟังมินเนาะเฮาจะมาถามยายยายเป็นเจ้าของบ้านยายสวัสดีเจ้า ยายบ้านนี่อายุเท่าใดละ
บ่ฮู้นะอยู่หั้นน้องตอนใดแล้วพอก็
กะตั้งแต่เจนป่อเจนแม่ยายกะ
เจนป้อเจนอุ้ยพุ่นแล้ว
เจนอุ้ยแล้วกะแล้วตอนนี้ยายอยู่คนเดียว
สาวเท่าใดบ่ฮู้นะพศมันอยู่หั้น สาวแหละ สองพันห้าร้อยสอง
สองพันห้าร้อยสอง แล้วตอนนี้ยายอยู่คนเดียว
อยู่คนเดียว
แล้วก็มันบ้านบักเกานี่มันมีอันนี้เป็นห้องว่าอย่างนี้ยายนี่
โคม
โคมแล้วตั้งปูนเป็นห้าน้ำกะ
ห้านน้ำ
เป็นสมัย
หัวไฟ
หัวไฟสมัยก่อนเป็นห้าน้ำ
สมัยก่อนเป็นห้านน้ำ
แล้วห้าน้ำนี่เปิ่นเอาไอ้หยังเจ้าไปตั้งไว้ให้คนกินน้ำนี่
หม้อบวยหยังกะ
เป็นหม้อเป็นหม้อดินเนี่ยกะเจ้าหม้อดินเก่า
หม้อดิน
แล้วบัดเดียวนี่ยังใจได้อยู่ก็หม้อดินนั่น
ไม่ค่อยได้ละ
แล้วก็ ตีตะขอแขวนของอะยาย
ฮะ
ตีตะขอห้อยอ่ะเป็นห้องว่าหยัง
ก็ขอก็อันหยังของกะ
เอาไว้ห้อยบ่ให้หมดเข้ากะ
เจ้าไว้ห้อยของ ห้อยนั่นห้อยนี่ห้อยหอมป่องพริกยายังห้อย ขออีนี่ไม่ได้ไว้ตั้งหลุมมันหมดเนี่ย
อ๋อ เจ้าแล้วก็เวลาฝนตกอย่างมามีมีหัวพ้องก็
มีกันลิ้นนี่กันเนี่ยมันลิ้นเก่าเนาะ
อ๋อตรงกลางนี่มันเป็นลิ้นอีเนาะ
มันก็หัว มันเป็นลิ้น
ตัวบ้านจะเป็นหลังคาสองอันแล้วก็มาซบกัน
หลังคาสองห้องกันในห้องห้องกันมาตกอ่ะ
อ๋อ ฝนจะหัวช่วงนี้ไอ้เนาะยายเนาะ
หัวสองนี่กับสองติดตาบนี่กันนี่
แล้วเวลาล้มเวลาอย่างเข้ามาตีเข้ามา หนาวมีก็เจ้าถ้าหน้าหนาวจะหนาวก็
หนาวกะ
ถ้าหน้าร้อนแล้วอากาศเป็นจะได้
หน้าร้อนกะ ธรรมดาเนี่ย
เย็นสบายอยู่เนาะ
พอร้อนก็ได้ พอเขาเปิดหน้าต่างเนี่ยมันก็ลมเข้ามามันก็สบายหน่อย
แล้วตะกี้น้องเข้าไปเห็นมันมีอัน ฮ้านอะหยังเจ้าอยู่ในห้อง
อ๋อ ห้องปู่ย่าเจ้านายเจ้า
อ๋อ ทุกบ้านสมัยก่อนมี
ปู่ปู่ย่าเจ้านายสมัยคนพ่อแม่เป็นถือเนี่ยเพิ่นก็แปลงห้านไว้นะ
อ๋อ เป็นฮ้านปู่ย่าไว้สักการะบูชาไอ้กะเจ้า
สักการะบูชาถ้าวันสำคัญสำคัญเขาก็สักการะบูชาเพิ่นเอาน้ำต้มเมงต้มปล่อยก็ถึงวันเข้าพรรษาพรรษาหยังก็เอา ข้าวต้มขนมหยังยื่นโยงเหียมาเข้าผสมภาษาแล้วไอ้เนี่ยถ้าออกก็ว่าออกไอ้เนี่ย
อ๋อ เฮาก็บอกปุ่นถ้าเป็นปีใหม่เมืองอีก็บอกแน่นอนยายนะ
บอกไป ปีใหม่ก็บอกว่าปีใหม่ปีใหม่กันมีน้ำขมิ้นส้มปล่อยมาสุมาคารวะมาสักเก้าลำหอยเนี่ย
อ๋อ อันก็ขอบคุณยายจัดนักเจ้าที่ให้สัมภาษณ์นะ
น้องเพิ่นก็ไปเป็นครอบครัวกันไปหมดเนาะ
เจ้าอยู่คนเดียว
ก็เหลือยายอยู่คนเดียวเหี่ยวอยู่เฮียนเก่าพ่อแม่เนี่ยเฝ้าพ่อแม่
อ๋อเฮียนเก้าก็เลยบัดเตเนาะเจ้า
บ่เต แต่เขาก็อยากให้เตะแปลงให้ใหม่เพราะแข่งยายมาค่ดีแล้วแข่แปลงแต้มๆให้เนี่ย
เออ
แต่ยายก็ว่าเออมันเป็นบ้านเก่าบ้านแก่ก็อยากให้มันเป็นอยู่จะเอี้ยเนี่ย
เจ้า ขอบคุณจัดนักยายตีให้สัมภาษณ์เจ้า ขอบคุณเจ้ายาย
เจ้าขอบคุณเจ้า
ขอบคุณเจ้า